อันนี้ปลาดุกนะครับ ปลาดุกผัดอะไรนะ ปลาดุกผัดอะไรนะ ปลาดุกผัดพริกขิงนะครับ อยู่ที่ร้านเต่าอาร์ก้อนนะครับ ซอยจามจุรีนะครับ ข้างทางหลวงอำเภอสัตหีบ ชลบุรี ปลาดุกนี้นะครับ เป็นปลาดุกหนองตะเคียน
ไม่ใช่
โอ้ ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับ
วัดยาง
เป็นปลาดุกวัดยาง อ๋อ ไม่ใช่นะครับ เป็นปลาดุกนาอย่างดีนะครับ คัดไซส์มาพอเหมาะพอเหมาะนะครับ ทานได้ทั้งกระดูกเลยนะ ทานได้ทั้งกระดูกเลยนะครับ ที่ร้านเต่าอาร์ก้อนนะครับ ผมจะชิมให้ดูนะ เราจะรู้ถึงรสความกรอบของเนื้อปลาดุกครับ มันจะกรอบค่อนข้างที่จะเท่าเทียมเลยนะ แล้วก็พอเคี้ยวเข้าไปนะครับ กลิ่นขิงเหรอ นะ ขิงมันจะเข้ามาหน่อยๆนะครับ เป็นรสชาติที่แบบ คือทานเล่นยังได้เลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ เต่าอาร์ก้อนครับ ซอยจามจุรีทางหลวงสัตหีบ
เบอร์โทรค่ะ